อ๋อเธอสวยจังเลย เฮ้ระวังหน่อยสิ รอให้แม่พาไปดูคอนเสิร์ตไม่ไหวแล้ว
ไม่แม่บอกว่าดิสนีย์แลนด์
อ๋อ
เด็กๆ ถ้าทำตัวไม่ดีจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น
ไม่ไปคอนเสิร์ต
ไม่ไปดิสนีย์แลนด์ โอเคค่ะแม่
โอเคค่ะแม่
เอาละเด็กๆ นี่อาหารเช้าจ้ะ
อืมอี
โอ๊ยแม่คะพี่ดึงผมหนูอีกแล้ว อาริอาน่าเพิ่งโพสต์เพลงใหม่น่ะ
ฮะ
แม่คะหนูกินเสร็จก่อน
เธอไม่มีทางได้ไปดิสนีย์แลนด์หรอก
แม่หนูไปข้างนอกนะคะ
ได้จ้ะลูก ขอให้พี่สาวพาไปนะ
โอเคค่ะ ถ่ายซิใครเอ่ย
จะเอาอะไรอีก
หนูอยากออกไปเดินเล่น
ไม่ฉันกำลังยุ่งอยู่
อ่างั้นเหรอ โอ๊ยแม่คะ
เอาจริงดิเหลือเชื่อจริงๆคราวนี้เธอชนะ อะไร
Look how I dance, I need your attention. Stop doing that, I need your attention. A- attention, dance, dance, give me your attention. I'm being annoying, but I don't care, 'cause I need your attention, come dance if you dare.
ออกไปจากห้องฉันเลย
A- attention, a- attention.
อี
นี่ห้ามใส่มันเข้าไปในเครื่องนะ
แต่แม่บอกว่าได้ พี่ลืมชิ้นนี้แน่
เฮ้ย แต่นี่มันหนังสยองขวัญสิบแปดบวกนะ
แต่แม่ให้ดูได้
โคลอี้ช็อกโกแลตนี้มันมีถั่วเธอแพ้ถั่วนะ
แต่แม่ให้กิน
ใครใส่ถุงเท้าสีแดงเข้าไป <gasps> ลิซซี่ ลูกบ้าไปแล้วเหรอ น้องยังเด็กแล้วก็แพ้ถั่วด้วย
อืมฉันต้องทำความสะอาดบ้านแม่จะได้พาฉันไปดูคอนเสิร์ต โอ้ไม่นะแม่ต้องฆ่าฉันแน่ๆ
อืมเอาแล้ว
ได้โปรดล่ะอย่าบอกแม่เลยนะ
ก็ได้แม่คะพี่ลิซซี่เพิ่งทำแจกันแตกค่ะฮิฮิ
<gasps> ลิซซี่ ลูกจะไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแล้ว กลับห้องเดี๋ยวนี้เลย
แต่แม่คะ แล้วเธอจะต้องเสียใจ ลืมหยิบน้ำอัดลมมา นี่โคลอี้ พี่มีการ์ดพลเมืองดิสนีย์แลนด์ด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงสิ พี่จะยกให้เธอ ถ้าเธอไปเอาน้ำอัดลมมา
โอเค เอาให้หนูได้ยัง
อืม ไปเอาผ้าห่มมาให้ทีสิจ๊ะ
โอเค แล้วทีนี้จะได้ยัง
เธอจะเป็นพลเมืองในดิสนีย์แลนด์ได้ยังไง ใครเขาก็รู้
ฮึม เดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน โดนสักคนโกหก
เธอทำอะไรลงไป
โคลอี้ไม่มีดิสนีย์แลนด์จนกว่าลูกจะหัดทำตัวให้ดีขึ้น
แต่พี่เขาเริ่มก่อนนะ
อืม อืม ฉันซ่อนไว้ตรงไหนดีนะ อืม สมบัติของฉันปลอดภัยแล้ว
อืม ดูซิมีอะไรบ้าง
โคลอี้ โคลอี้ เธอมีเวลาสองวิสารภาพมาซะ เอาจริงดิ
อุ๊ย หนูต้องไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้
เออ โคลอี้ เร็วหน่อยได้ไหม พี่ต้องเข้าห้องน้ำเหมือนกัน
ได้เลย
เออโอ้เออ เออ สายไปแล้ว เออ
เอ้ย
หืม
เลซี่
อะไรหรอ
พี่กินช็อกโกแลตชิ้นสุดท้าย
เธอนี่ก็ชอบบ่นอะไรไปเรื่อย
หนูเปล่านะ
การทำเล็บกับเพื่อนสาวนี่สนุกกว่าจริงๆ
เฮ้ ใครปิดไฟน่ะ โอ้ นอนค้างกันดีไหม พี่ว่าไงนะ
<laughs>
นอนค้างเหรอ เย้
นี่ไปให้พ้นเลย
ใช่ ไปให้พ้นเลยอย่าขี้แพ้
เมื่อกี้เธอว่าไงนะ
ไปนะ เดี๋ยวก่อน
ห้ามใครมาว่าน้องสาวฉัน นอกจากฉัน
She's a pain in the ass. She's so annoying, but I'll give her a pass. She's so annoying, but I love her so much. She can destroy everything so fast, but I'll give her a pass, 'cause I love her so much.
ได้อยู่คนเดียวสักที
ได้กลิ่นอะไรทำแม่งทำแม่ง โคลอี้ ฉันรู้นะว่าเป็นเธอ
เออ ไง นี่อะไรอ่ะ
หยุดเอาเครื่องสำอางของพี่ไปใช้นะ
ให้หนูสักชิ้นไม่ได้หรอ นะ
ไปหาซื้อเองสิ
อืม ไปก็ได้ แม่อยากได้ของเล่นอันนี้ ดูสิ
โอ้ อืม อืม ได้จ้ะ ลองถามพี่ดูสิ เธอจะไปที่นั่นพอดี
แม่บอกว่าให้หนูไปกับพี่ได้
ตอนนี้เหรอ แต่ฉันกำลังจะไปหาแฟนนะ
ไงลิซซี่อืม
ไงจ๊ะโอ้โห
อ๋อ ถึงว่าพี่โกนขนรักแร้วันนี้ใช่ไหม
หา
เธอพูดเล่นน่ะ พูดเล่นเฉยๆดีค่ะ
อืมงั้นไปกินไอศกรีมกันเถอะดีไหม ไอศกรีมครับ
ขอบใจค่ะ
แต่พี่ตดตลอดเลยนะเวลากินไอศครีมเสร็จ
อ่า
เงียบไปเลยโคลอี้
เฮ้เฮ้
อืม
เออ
นั่นของเล่นใช่ไหม ลิซซี่ดูสิ
พอทีโคลอี้ พี่จะพาเธอไปห้องสำหรับเด็กนะ คุณคะ ช่วยดูแลปีศาจตัวนี้ได้ไหมคะ
เออได้สิคะ ฉันจะดูแลเธอเองค่ะ
เดทลงไม่เป็นท่าเลย ฉันมารับน้องสาวฉันค่ะ
โอเคค่ะ เออ เมื่อกี้เธอยังอยู่นี่ หายไปไหนแล้ว เออ เออ
ฉันรู้แล้วว่าจะไปหาเธอได้ที่ไหน อยู่นี่เอง พี่ดีใจที่เธอไม่เป็นอะไร
ว้าว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าบอกผู้จัดการนะคะ นี่จ้ะนี่บัตรดิสนีย์แลนด์ของเธอ
ว้าว ให้หนูจริงๆหรอคะ
อาทิตย์หน้าเราไปกันนะ
ไม่ พี่ไปคอนเสิร์ตเถอะ ดิสนีย์แลนด์จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่มีกำหนด ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเธอทำทุกอย่างพังตลอดเลย <gasps> ดูสิ
เราเป็นดาวเด่นใน ติ๊กต็อกแล้ว
เย
เย้
พี่ขอถอนคำพูดนะโคลอี้
หนูรักพี่นะคะ
โอ้ ในที่สุดก็เข้ากันได้สักที ตอนนี้ลูกจะไปคอนเสิร์ต หรือดิสนีย์แลนด์ก็ได้จ้ะ พี่น้องต้องรักกัน และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ